หากปัญหาของคุณคือการใช้เวลาตัดต่อมากเกินไป tool ตัวนี้จะทำให้คุณตัดต่อเร็วขึ้น สิบ เท่า และใช้ได้กับทั้ง Final Cut Pro DaVinci Resolve Premiere Pro และ Capcut ถ้าอยากตัดต่อได้เร็วไปดูกันเลยครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมเบนซ์จาก Tech D Life นะครับผม แล้ววันนี้นะครับมาแนะนำให้รู้จัก tool ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยในการตัดต่อได้เร็วมากๆนะครับนั่นก็คือ Recut นั่นเองครับ ซึ่ง tool ตัวนี้นะครับจะเหมาะมากกับคนที่ทำวิดีโอคล้ายๆแบบผมนะครับก็คือรูปแบบของ talking head หรือว่าการนั่งพูดแบบนี้นะครับก็คือจะช่วยตัดในส่วนที่เป็นเสียงเงียบนะครับออกไปได้เลย แล้วเราก็จะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นเสียงพูดแบบนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการตัดต่อไปเยอะมากๆเลยครับถ้าเกิดวิดีโอของคุณนะครับเป็นวิดีโอสั้นๆเนี่ยการตัดต่อด้วยตัวเองเนี่ยก็คือถือว่าง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวิดีโอที่ยาวมากๆนะครับแล้วก็ทำต่อเนื่องเดือนๆนึงเนี่ยทำหลายวิดีโอนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ tool ตัวนี้จะช่วยคุณได้อย่างมากเลยครับซึ่งผมเองเนี่ยเพิ่งจะซื้อได้ไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะมาบอกต่อนะว่าตัวนี้มีดียังไงบ้างนะครับผมให้ผมยกตัวอย่างนะครับวิดีโอผมเนี่ยจะอัดอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็ตัดออกมาเหลือประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาที ดังนั้นเนี่ยเวลาในการตัดต่อออกไปเนี่ยซึ่งเยอะมากๆเห็นไหมลดมากกว่าครึ่งอีกเนื่องจากผมเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะมีผิดบ้างนะครับหรือว่ามีการกระแอมมีการไอนะครับก็จะตัดส่วนนี้ออกไปดังนั้นเนี่ยในการตัดครั้งครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ส่วนของเนื้อหานะส่วนของความเงียบเนี่ยที่ตัดออกไปเนี่ยที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย cut เลยคือเราจะต้องใช้มือเนี่ยคลิก cut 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 ตัวเองเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อย cut เลยซึ่งมันเยอะมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้ tool ตัวชื่อว่า Recut เนี่ยช่วยคุณได้แน่นอนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันทำยังไงสำหรับ tool ที่ชื่อว่า Recut นะครับจะใช้ได้ทั้ง Mac ทั้ง พี ซี เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูวิธีการใช้งานกันเลยครับในตัวนี้นะครับวิธีการก็คือเราจะ drop ไฟล์ลงมาตรงนี้นะครับผม ก็คือจับแล้วก็มาวางตรงนี้เลยนะครับหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์เสียงลงตามมาด้วยเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อัดเสียงแยกกับตัวไฟล์ที่เป็นรูปภาพแบบผมนะครับคือผมจะใช้ไมค์ไมค์แยกใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมคือเสียงเนี่ยผมจะอัดเข้าคอมโดยตรงแล้วก็กล้องเนี่ยก็คือจะใช้จอกล้องตัวนี้นะครับอัดเข้าที่หน้าตัวเองนะครับผมดังนั้นมันจะแยกออกจากกัน ซึ่งตัวเนี้ยผมทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมไม่ต่อไมค์เข้ากล้องเพราะว่าผมจะอัดหน้าจอด้วยอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือมีทั้งหมดสองวิดีโอนะครับแล้วก็หนึ่งไฟล์เสียงซึ่งข้อดีของตัว Recut นะครับก็คือเราสามารถวางได้หลายๆวิดีโอหลายๆไฟล์เสียงนะครับแล้วก็สามารถสั่งตัดได้ในครั้งเดียวเลยครับตัวนี้ครับหลังจากที่ผมได้วางลงมานะครับคุณจะเห็นว่าอ่ามันจะมีสองอันนี้นะครับให้เราทำการ sync กันก่อนนะครับผมก็คือเสียงกับภาพให้มันตรงกันก่อนนะครับวิธีการก็คือเราก็แค่มาขยายตรงนี้ออกไปนะครับตรงนี้ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ดูว่าตัวเสียงมันตรงกันหรือเปล่านะครับโดยการ select ไปที่ตรงนี้นะครับปึ๊บเปลี่ยนเป็นที่ชื่อว่าคลิปนะครับแล้วเราก็เลื่อนตัวคลิปไปมาอย่างนี้ได้นะฮะอย่างนี้ครับ อ่ะคุณก็ลองดูว่าตรงนี้ทำให้มันตรงกันได้หรือยังนะฮะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยครับลากมาให้มันดูแบบใกล้ๆเคียงกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ซูมเข้าไปนะครับให้ชัดๆหน่อย แล้วก็ดูตัวไหนที่มันเป็นแบบเป็นแหลมๆตรงนี้ขึ้นมานะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวนี้แหลมๆใช่ไหมตัวนี้ก็แหลมๆนะครับ ผมจะลากมาแบบนี้ แล้วก็ให้ตัวแหลมๆเนี่ยมันตรงกันนะครับ แบบนี้แหลมๆก็คือไอ้ตัวที่มันแบบเนี่ยเด้งดีดขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย ตัวเวฟของคลื่นนะนะ โอเค หลังจากที่เราดูแล้วว่ามันตรงกันนะครับ แบบนี้ เราก็ลอง play ดูแล้วกันครับ
ตอน AI ตัวนี้เนี่ยนะครับหรือว่า Anissa
โอเค แบบนี้ก็คือเสียงมัน sync กันเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตรงกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเสร็จสิ้นการ sync นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะเอาเสียงจากตัวไอไฟล์ที่เป็นรูปภาพนะครับ ก็คือไฟล์วิดีโอเนี่ย เรากดตรงนี้ออกไปเลยครับ ปึ๊บ เวลาที่ตัว Recut นะครับทำการตัดเนี่ยเขาจะตัดเฉพาะไฟล์เสียงตัวด้านล่างตรงนี้เป็นหลักเลย เสร็จแล้วเขาก็จะตัดไฟล์อื่นตามที่ตัวนี้ตัด ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ setting กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น segment นะครับ เสร็จแล้วตัวทางฝั่งขวานะครับ ตรง threshold ตรงนี้เนี่ย ก็คือเขาบอกว่าเสียงไหนนะครับที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่งหก นะครับ ก็คือจะถูกตัดทิ้งออกไป เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมทำสูงอย่างนี้ใช่ไหม เห็นไหม ก็คือเสียงที่ถูกตัดออกไปเนี่ยจะถูกตัดออกไปเยอะเลยนะครับ ตรงที่เป็นแบบนี้ก็คือถูกตัดออกไปแล้ว ตรงที่เป็นสีสว่างหน่อย ตรงนี้คือสีที่ตัวโปรแกรมยังเอาไว้อยู่นะครับ หลังจากที่คัดออกไป ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมลดลงมาอย่างเงี้ย ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างเงี้ยจะถูกตัดออกนะครับ คุณจะเห็นว่าในส่วนที่เงียบเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ส่วนที่เงียบแบบเนี้ยจะถูกตัดทิ้งนะครับ เวลาที่คุณได้วิดีโอออกมาเนี่ย คุณจะไม่มีพวกนี้โผล่ออกมาเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งตัดเอง โอเคนะครับ ในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ minimum duration นะครับ หมายความว่าถ้าเงียบนานกว่าเลขตัวนี้นะครับ จะถูกตัดออก หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดความมันเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วมันเกิดมีการเงียบเกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีขึ้นไป จะถูกตัดออก ก็จะสังเกตว่าตรงไหนนะครับ ที่มีการเงียบออกจะถูกตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ถ้าเกิดผมทำให้มันกว้างขึ้นนะครับ คุณจะเห็นว่าจะมีการเพิ่มตรงนี้เข้ามานะครับ ในส่วนที่มันถูกเงียบไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีช่วงที่เงียบไปนะครับ คือเขาก็จะถมให้ก็คือว่าจะไม่ถูกตัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราต้องการให้มันกระชับหน่อยนะครับ เราก็ตัดแบบนี้เลยก็ได้เห็นไหม ช่องนี้มันก็จะโผล่ออกมา เห็นไหมครับ เนี่ยช่องเนี้ยก็จะถูกโผล่มา แบบนี้ ถ้าเกิดเรายิ่งทำถี่นะครับ มันก็จะตัดให้ถี่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนี้เราก็ดูว่าตามความเหมาะสมของเรานะครับ ว่าเราต้องการให้ประมาณไหนนะฮะ ก็ดูว่าให้ตัว wave เนี่ยมันยังอยู่ ครบถ้วนนะครับ โอเค ต่อมานะครับในส่วนของ padding นะครับ padding คือการเผื่อด้านหน้าและด้านหลังนะครับของเสียงที่เราตัด อย่างตัว left นี้นะครับ หมายความว่า ถ้าเกิดคุณเลื่อนไปแบบนี้ คุณลองสังเกตตรงนี้ฮะสังเกตเส้นนี้นะ ถ้าผมเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ คุณจะเห็นว่า ไอ้ตรงที่หลังจากจุดตัดปัจจุบันเนี่ย มันจะทำการสร้างขึ้นมานะครับ ให้มันแบบยืดออกไปตามระยะเวลาตรงนี้นะครับ นี่คือหน่วยเป็นวินาทีนะ ก็คือหลังจากที่โปรแกรมตัดจากแบบหนึ่งกับสองมาแล้วนะครับ เราจะยืดออกไปเท่าไหร่ อย่างเงี้ย ผมเนี่ยมักจะยืดอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า วินาที เพื่อที่จะให้เวลาเราพูดเนี่ย มันจะไม่มีอะไรตกหล่นอยู่ข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนเริ่มเนี่ยผมให้เริ่มที่อยู่ใกล้ๆส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินะครับ ตรงนี้นะ ก็สั่งให้เริ่มตัดตรงนี้เลยนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่ยืดเยื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ไปปรับตามความเหมาะสมของตัวเองได้นะฮะ ต่อมาก็คือ remove short audio spike ในส่วนตรงนี้นะครับ หมายความว่า เสียงที่ดังขึ้นมาแต่มีเวลาที่สั้นกว่าที่กำหนดนี้นะครับ จะถูกตัดออก เรามาดูวิธีการทำกันดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมมีการกระแอมตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยไอ้พวกนี้คือเป็นการกระแอมของผม ซึ่งผมสามารถที่จะกดเลื่อนตรงนี้นะครับ เอาออกไป การกระแอมก็คือมีเสียงที่แบบว่า spike นะครับ ก็คือว่ามีการดีดของเสียงขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเราสามารถเอาออกได้ ตรงนี้ผมเห็นว่าที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เสียงกระแอมตรงนี้ออกไปละ ฝั่งทางนี้นะครับยังไม่ออก ผมสามารถที่จะเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกได้นะครับ แบบนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะถูกตัดออกไปนะครับ แต่ว่าลองไปดูเสียงอื่นๆด้วยนะครับ ว่าเสียงอื่นยังอยู่กันครบหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ย ไอเสียงพูดปกติเนี่ยมันน่าจะอยู่กันครบเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันยังอยู่กันครบเลยนะฮะเห็นปะแต่ว่าเสียงที่เป็นเป็นพวกการไอเป็นการกระแอมเนี่ยจะถูกตัดออกไป นะครับ แบบนี้นะ โดยประมาณจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาทำการ fine tune อีกครั้งหนึ่งก็คือทำการปรับด้วยตัวเอง ก็คือตัดต่อในตรงนี้เลยนะครับ แล้วค่อยเอาตัวนี้ export ออกไปไว้ในโปรแกรมที่เราต้องการอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนการ fine tune กันนะครับผม ผมนะครับจะทำการติ๊กตรงนี้ skip silence นะครับ ก็คือว่าเรานะจะไม่สนใจในส่วนของ silence เลยเวลาเรากด play เนี่ย มันจะข้ามส่วนที่เป็น silence ไปเลยไปตรงนู้นเลย ไปตรงนู้นเลยเห็นไหมเห็นไหม คือมันจะข้ามข้ามข้ามไปในจุดนั้นเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังทั้งหมดเพราะว่ามันเสียเวลา ตอนนี้เนี่ยผมไม่ต้องการในพวกนี้นะครับไอ้พวกที่เป็นสี ตรงนี้คือช่วงแรกเนี่ยผมน่าจะไม่เอา เพราะว่ามันน่าจะมีการพูดผิดเยอะนะครับ ผมจะลบออกไปเลย โดยการกด backspace นะครับ ตรงนี้นะ ก็คือการลบออกไป ปึ๊บเนี่ยผมก็จะลบ วิธีการลบก็คือให้เรากดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกค้างแล้วก็ลากไป แล้วกด backspace นะครับ คือการลบออก ถ้าเรากลับเข้ามากดที่เดิมนะ กด backspace กลับมานะครับ แบบนี้ แบบนี้ หรือถ้าเราคลิกตรงที่เป็นสีที่ไม่ได้ไม่ได้ระบายไว้นะครับ ก็คือเราคลิกค้างแล้วลากอย่างนี้ ไว้ถูกเอากลับมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยตัดต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเราฟังเสร็จแล้วเราก็ตัดออกตรงที่เราไม่ต้องการแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะง่ายกว่าที่เราไปนั่งตัดในรูปแบบของการคัดชนในตัวโปรแกรมจริงๆนะฮะ คือเนี่ยมันตัดเป็นแบบว่าเป็นเป็นส่วนๆ คือคลิกลบลบลบบวกบวกเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงที่เราไปตัดในโปรแกรมเนี่ย คือต้องมานั่งตัดหัวตัดท้ายนะครับ แล้วถึงมาลบออกอะไรเงี้ย มันหลายขั้นตอน ก็จะเห็นว่าเนี่ยผมทำแค่นี้แหละ ก็คือเลื่อนออกไปแล้วเราก็ fine tune ดูว่าตรงนี้มันใช่ส่วนที่ไม่ต้องการไหมเนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นเสียงพูดนะครับ ผมก็จะเอาไว้สำหรับตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงพูดไหมเนี่ยที่มันมืดอยู่นะฮะ ผมจะทำการเปิดมืดออกแล้วฟังมันนะมันเป็นเสียงที่ผมพูดว่าเออเฉยๆ ผมจะไม่เอานะครับ ตัดออกไป โอเค แล้วก็ไปดูต่อ ซึ่งจริงแล้วผมจะเห็นว่ามันแทบจะเสร็จแล้วนะ มันเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆที่แบบมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตรงนี้เราฟังดูแล้วกัน อ่ะ อย่างเงี้ยผมก็จะไม่เอา อ่ะ สมมุติว่าผมได้เลื่อนๆดูเรียบร้อยแล้วว่าโอเคมันครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับตัวนี้เป็น all นะครับ ผมแนะนำเป็น all เลย เสร็จแล้วปุ๊บเรากดมาที่ตรง section ตรงนี้ครับ ตัว section เนี่ยผมไม่แนะนำให้สนใจมัน เพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับว่าทำให้ตัววิดีโอของเรานะครับตัดไปหลายๆส่วนเป็นหลายๆ section นะครับ เมื่อระยะเวลาเกินกี่วิขึ้นไป ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ทำหลายๆคนนะครับ หรือว่าเป็นแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่มีหลายๆกล้องหลายๆไฟล์อะไรเงี้ย คือไปช่วยกันตัดต่อทีหลังอีกทีหนึ่งก็คือตัดเป็น seg เป็น seg เป็น seg ไปนะครับ แล้วก็ไปทำทีหลัง ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของการ Export ครับ การ Export เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีลักษณะการ Export อยู่ทั้งหมด สาม แบบก็คือ หนึ่งนะครับในรูปแบบของ Audio and Video ในตรงนี้เนี่ยเป็นการ Export ไฟล์ที่เป็นไฟล์วิดีโอออกมานะครับ คือจะมีการ render ออกมาใหม่หลังจากที่มีการตัดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ผมเองไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะทำให้สูญเสียรายละเอียดออกไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการ render ซ้ำซ้อนนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ คือมันไม่ได้สูญเสียอะไรมากนักหรอก แต่ว่าผมคิดว่ามันยุ่งยากและมันช้า ไฟล์ที่ได้ก็ต้องไล่ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งออกมานะครับ ซึ่งเป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งมันก็จะเป็นซ้ำซ้อนกับไฟล์ที่เราเคยมีมาก่อนอะไรแบบนี้ทำให้เราแบบเก็บไฟล์หลายตัว ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ ก็คือตัว Timeline ซึ่ง Timeline เนี่ยจะรองรับหลายอันนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามี DaVinci Resolve นะครับหนึ่งนะครับ มี Final Cut Pro นะครับ มี Adobe Premiere มี ScreenFlow นะครับ แล้วก็ CapCut นะครับ ซึ่งอัปเดตวันนี้เลยวันที่ผมอัดวิดีโอพอดีเลยนะฮะ แล้วก็ตัว เอ็ก เอ็ม แอล นะครับผม ซึ่งตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยจะ Export ไฟล์ออกมาเป็นตัว เอ็ก เอ็ม แอล ซึ่งเป็น เอ็ก เอ็ม แอล ที่เหมาะกับแต่ละโปรแกรมที่เอาไปใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลย อย่างตรงเนี้ยผมเนี่ยใช้ Final Cut Pro ใช่ไหม ผมก็จะเลือก Final Cut Pro ปุ๊บ สำหรับปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Keep Silent Segment เนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดเราติ๊กปุ๊บเนี่ยจะเป็นการเก็บเอาส่วนที่เป็นส่วนเงียบนะครับที่ถูกตัดแล้วเนี่ยเอาเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นปิดไว้ไม่ให้ไม่ให้แสดงผลในตอนที่เราใช้งานตัววิดีโอในการตัดนะฮะ แต่ว่าผมแนะนำนะครับ เอาออกไปเลยฮะ เพราะว่ามันทำให้เราเกะกะมากนะครับ เอาออกไปเลยเอาผมเอาแค่นี้นะ ออกไปเลย แล้วปุ๊บเรากด export ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อนะครับ ผมมันจะตั้งชื่อเป็นว่า recut นะครับ ปุ๊บมันจะเป็นไฟล์ .fcp ก็คือ Final Cut Pro นะครับ เอ็ก เอ็ม แอล แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวโปรแกรมอื่นๆนะครับ มันก็จะเป็นตามที่เขาตั้งไว้ให้นะครับ ก็กดปุ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมคุณเห็นว่า export complete ตรงนี้เห็นปะเนี่ยเสร็จแล้ว คลิกปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นว่าไฟล์ของมันอยู่ในนี้นะฮะ ก็คือนี่ไฟล์ที่ชื่อว่า recut นี่นะครับ final cut pro เอ็ก เอ็ม แอล อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ทำยังไงต่อนะครับ ก็คือต่อไปเราไปดูวิธีการ import ตัว เอ็ก เอ็ม แอล ตัวนี้เข้าไปในไฟล์กันครับ ตอนนี้ครับผมได้เปิดตัวโปรแกรม Final Cut Pro ขึ้นมานะครับ ให้ผมกดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด import แล้วกดที่ เอ็ก เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกจากที่เราเซฟไว้ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วตัวนี้ครับที่เขียนว่า recut นะ แล้วก็กด import เข้ามา รอแป๊บแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเลย ไม่นานเลย หลังจากที่ผม import มานะ แล้วก็เปิดตัวโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นว่าตัวนี้จะถูกตัดออกมาเรียบร้อยนะครับ คุณจะเห็นว่าเห็นไหม เนี่ยมันจะตัดเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถทำงานต่อบนนี้ได้เลย โดยที่ไม่เสียรายละเอียดใด ๆ เลยครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้แค่ตัว เอ็ก เอ็ม แอล ในการระบุจุดที่จะตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์เดิมอยู่ โดยที่ไม่ได้มีการ render อะไรใด ๆ เพิ่มเติมนะครับ แค่เป็นกำหนดจุดตัดก่อนหลังตรงไหนตรงไหน ให้มันเรียบร้อยแบบที่เรากำหนดตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าตัว Recut นะครับเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็วเร็วมากๆเลย คือไม่ต้องรออะไรเลย แค่เราทำงานตรงนั้นสำหรับผมเนี่ยคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณสัก สิบ นาที ในการที่ทำจากตรงนั้นจากที่ตัว Recut จนเสร็จนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลือเนี่ยเราก็ไป create วิธีการใส่เสียงใส่ B-roll อะไรพวกนี้ต่อไปก็คือจะทำงานได้เร็วมากขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปฟีเจอร์ของตัว Recut ให้ฟังนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับ Recut นะครับรองรับการทำได้ทั้งหมดหลาย ๆ ไฟล์พร้อม ๆ กันนะครับ ก็คือรองรับทั้งไฟล์ที่เป็นวิดีโอนะครับ ไฟล์เสียง ไฟล์ที่แคปมาจากหน้าจอนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยสามารถเรียงด้วยกันสาม layer แล้วตัดพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากโปรแกรมผู้ทำโบนะครับ ที่พวกนี้จะทำได้แค่ทีละไฟล์นะครับ หรือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ผ่านตัว terminal นะครับ ก็คือทำได้แค่ทีละไฟล์เหมือนกัน ผมเนี่ยหาวิธีการทำมาหลาย ๆ ที่แล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมว่าตอบโจทย์ผมที่สุดแล้วฮะโดยสองสิ่งที่ดีมาก ๆ ของมันก็คือ lossless ครับ ก็คือว่าการที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่สูญเสียความละเอียดของตัววิดีโอหรือเสียงเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ตัวไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ในการตัดนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมได้แสดงไป เรื่องของการรองรับไฟล์วิดีโอนะครับสามารถรองรับได้หลายโปรแกรมเลยครับไม่ว่าจะเป็น Premiere Pro นะครับ Final Cut Pro DaVinci Resolve ScreenFlow และสุดท้ายนะครับคือ CapCut นะครับรองรับแล้วนะครับผมซึ่งดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ CapCut เนี่ยมีตัว AI ที่ช่วยในการตัดก็จริงนะครับแต่ว่าตัดเฉพาะเสียงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับยังไม่สามารถตัดตัว Silent ออกมาได้นะครับแล้วเนี่ยการใช้ตัวนี้ในการตัด Silent เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจตัวนี้มีการทดลองใช้ได้ ห้า Export นะครับก็คือคุณไปโหลดโปรแกรมมาแล้วก็ทดลองที่จะใช้ในการ Export ดูได้ ห้า ครั้งนั่นเองครับและที่ดีกว่านั้นคือราคานะครับจ่ายครั้งเดียวนะมันใช้ได้ตลอดเลยซึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหรียญแล้วก็จ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับไม่มีการ Subscribe รายเดือนหรือรายปีนะฮะครั้งเดียวใช้ได้ตลอดแล้วก็อัปเดตได้ตลอดไปเลยครับถือว่าตอบโจทย์มาก <laughs> ผมหาโปรแกรมแบบไม่ต้อง subscribe มานานแล้วเพราะว่าเปลืองซื้อครั้งเดียวจบไปเลยดีกว่าแล้วถ้าใครนะครับสมัครผ่านลิงก์ของผมจะได้ลดอีก สิบ เหรียญนั่นเองนะครับก็คือจาก เก้าสิบเก้า ก็จะเหลือที่ แปดสิบเก้า เหรียญครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวเพราะว่าเป็นลิงก์ Affiliate นั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดแชร์และ Subscribe กันหน่อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ bye ครับ